พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
อีเลทำฉันหาแอมเนี่ยทำของแกฉันได้ยังไง
แล้วก็พี่บอลก็เข้าแกเป็นใคร
เหยียบไม้แผ่นแรกกันนะจ๊ะ
กับฉันมาทำไม มาจ้า พร้อมนะจ้าพี่สุดสวยสุดหล่อ
ผมเข้ามาปุ๊บผมพูดเลยนะหรือว่ารอเขา
แกเป็นใครรอแกเป็นใครก่อน
เดี๋ยวหนูหันไปเห็นเหรอ
อะไรนะครับเขาเข้ามาแล้วทีนี้ก็หันไป
เข้ามา
จังหวะที่เขาเข้า
อ๋อ
พี่ต้อง
เข้าไป
ได้ฮะ โอเคค่ะ
ผมไปหลังหมดเลย
เป็นไงอ่ะไม่ปากม่วงขนาดนี้ ไปแอบกินอะไรมา
โดนวางยาพิษค่ะ
โอ้โห ก็บอกแล้วอย่าไปกินของคนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้า
เฮ้ย เขาซื้อมาให้
ก็ซื้อมางอ ก็เลยเห็นแกกินนะเนี่ยเรา
เห็นกับผู้ชายไม่ใช่ รักแฟนเป็นคนรักแฟน ฝากติดตามด้วยนะคะพิภพมัจจุราชตอน1นะคะแชร์มรณะค่ะ
เที่ยงคืน เที่ยงคืน เที่ยงคืน